สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่าน พบกับผมแอดมิน Poon Siemen กันในเกม IDOLA Phantasy Star Saga นะครับ
とっておきのチョコレート食べていきませんか？
วันนี้จะมีอีเวนต์วาเลนไทน์นะครับของเกม IDOLA นะ แล้วเป็นตัวละครอีเวนต์วาเลนไทน์ตัวแรกของเกมนะ ก็คือฟารี่นั่นเอง ซึ่งฟารี่เนี่ยเขาเป็นสายเพิ่มโอกาสติด critical นะ แล้วตัวนี้จะได้รับการ boost เพิ่มโบนัสเหรียญกิลนะครับ ก็ยังเป็น อีโดล่าของเขาก็ยังเป็นอโดเบด้า รุ่นผลิตจำนวนมากนะ อันนี้ก็เป็นประวัตินะครับ เรามาดูว่า status สูงสุดเนี่ยเขาจะได้เท่าไหร่ speed ก็ยังถึง 700 เหมือนเดิมนะ ก็คือ เหมือนร่างเก่าอะร่างเก่าของเขาก็ 700 นะ แต่เรามาดู Destiny ของเขาดีกว่า ถ้าเป็นสายรอเนี่ยเขาจะเป็นสายโจมตีนะครับ แต่ถ้าเป็นสายทางขวาเนี่ย อันนี้เป็น ชนะธาตุหรือเปล่า น่าจะนะ เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนะครับ เรามาดู skill ของเขาดีกว่านะ อันนี้เพิ่มความแรงตาม สถานะนะครับ แล้วก็ skill ที่2เนี่ยเป้าเดี่ยวเหมือนร่างหลักเลย แต่ว่าจะเพิ่มไอ้นี่แทนนะลดการ heal อีกฝ่ายหนึ่งนะ แต่ว่า skill ที่1เนี่ยน่าจะเป็นทีเด็ดของเขาแล้วนะครับ ก็คือ อันนี้มันมีผนึกอะไรสักอย่างด้วย แล้วก็ลดความเร็วอีก เป็นตัวธาตุน้ำที่เป็น meta ได้เลยนะ ตอนนี้ในเกมอีโดล่าเนี่ย ธาตุน้ำค่อนข้างจะเป็น meta นะครับ ตั้งแต่ โปโปน่าครบรอบเกมเข้ามานะครับ ก็คือถ้าสมมติสุ่มได้เนี่ย ก็เอามาเป็นตัวที่ โจมตี คนแรกได้ แล้วก็เอามาใช้กับซิมโบ จีเซคิเซาอ่ะ แล้วมันจะไปทางผนึกของเขา แล้วก็ล้าง buff เขาได้ด้วยนะ เป็นอะไรที่แจ่มมากๆนะครับ ตัวนี้ มา เราไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามันจะมี ตู้กาชาเป็นวาเลนไทน์นะ แต่ผมขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าอย่าเพิ่งสุ่มเธอคนนี้หมดตัวนะครับ เพราะว่า อีเวนต์วาเลนไทน์ปีนี้ มี2ตัวละครนะ ซึ่งตัวแรกก็คือฟารี่นะครับ ส่วนตัวที่2เนี่ยเขาจะไม่บอกนะครับ ก็ คงต้องรอ อีเวนต์ครึ่งหลังนะ เพราะแต่ละอีเวนต์เนี่ยมันจะมีครึ่งแรกกับครึ่งหลังนะ อันนี้ก็จะเป็น Melty Valentine stage กาชานะ โอ้ ก็ เป็นฟารี่ธาตุน้ำใครอยากสุ่มก็สุ่มนะ เดี๋ยวผมค่อยสุ่มนะครับ ส่วนในนี้ก็ยังอยู่นะ ไอตู้ สตาร์เฟสธาตุลมนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำจริงๆก็ทั้ง3ตัวมีประโยชน์หมดนะครับ แต่ ตัวที่ดีที่สุดในเกมก็คือ EO นะครับ แล้วก็รองลงมาจะเป็นโปโปน่าธาตุลมนะครับ ส่วนนี้จะเป็นตู้ ซิมโบ6ดาว special กาชา ซึ่งมันจะรวมทุกซิมโบของทุกอีเวนต์เลยนะ มีตั้งแต่อีเวนต์ว่ายน้ำ อีเวนต์วาเลนไทน์ อีเวนต์ ฮาโลวีนนะครับ ซึ่ง ในนั้นมีซิมโบที่ควรหาก็คือไอ้หน้าล้อของลูกพี่ ไอ้ชุดหรือแจสป้าชุดว่ายน้ำ เพราะอันนั้นมันจะเพิ่มแต้มเริ่มต้นสลับทีม1จุดนะครับ ซึ่งอยากได้มากๆ แต่ผมเกลือไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะ ตู้กดปกติ แต่เพิ่ม rate ไอ้นี่ ชานัน EX เมวี่ แล้วก็โซล่า EX นะ อันนี้จะเป็นของแถมที่ได้จาก วันแรกของเดือนนะครับ ผมก็กดเลยแล้วกัน กดไปเลยแล้วกัน ไม่มีคลื่นเกลือนะครับ โซล่านะ แต่ว่าที่ผมอยากได้คือโซล่าท่าไฟนะครับ โอเค งั้นเราไปตู้ต่อไปดีกว่า อันนี้ก็หมดแล้วมั้ง ส่วนตู้การันตีสีดาวเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เก็บไว้เยอะๆก่อนแล้วค่อยกดทีเดียวนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวนี้ตู้ การันตีสีดาวที่เป็นโปโปน่าเนี่ย เขามีเพิ่มตัวละคร EX ตัวใหม่แล้วนะ ก็ถ้าใครแบบยังไม่อยากรีบกดก็ดองไว้ก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นตู้ของผู้เล่นคนใหม่ไม่เป็นไร อันนี้ก็เป็นตู้อารีนากาชานะ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็สุ่มเอาอีนี่ไปก่อนแล้วกัน แล้วที่สุ่มเฟนพอยต์ <laughs> ถ้าเป็นเกมวิโรล่าต้องเป็นลัทธิสุ่มบูสเตล่าสินะ เราสามารถกดทีเดียวเพื่อเอาผลสรุปเลยก็ได้นะ จะได้ไม่ต้องรอแบบสุ่ม <laughs> สุ่ม100อันไม่ไหวนะ เรามาถึงจานเด็กของเรานะ step up กาชาอย่างที่ผมบอกไปอ่ะ ถ้าคุณมีเพชรประมาณ 13,500 เพชรเนี่ย คุณได้แน่นอนฟารี่วาเลนไทน์นะ แต่ว่าผมจะกดแค่ 1,500 ก็พอนะครับ ผมจะไปรอลุ้นตู้ที่2ดีกว่านะ เพราะฉะนั้นเริ่ม stage แรกนะครับ step สุดท้ายเนี่ยแหละ Stargate เอ๋ย มาเหอะ โอ้ 2 อันเอง จบแล้ว ไม่มีขึ้นเลย โอเค เป็นวอเตอร์นะ วอเตอร์แบบ symbol สีดาวป่ะ symbol วุสีดาว ควรจะเปิด 1,500 ทุกตู้นะ เพราะอย่างน้อยเราได้เศษเกลือ 30 นะครับ เอาไปทำอย่างอื่นได้ เอาสะสมเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นคงมีแค่นี้แหละที่สุ่มกาชา เราจะไปลุยอีเวนต์ของ วาเลนไทน์แล้วกันนะ อีเวนต์วาเลนไทน์เนี่ยมันก็จะเหมือนทุกๆอีเวนต์นะครับ ก็คือต้องเล่นเนื้อเรื่องไปก่อนนะ ซึ่งขึ้นต้นมาเนี่ยเป็น จีเซลวาเลนไทน์ของตัวเอกเหรอ น่าสนใจนะ ลองเข้าไปดู ตอนแรกนึกว่ามันจะเป็น ยังไม่ได้เปลี่ยนทีมนี่หว่า เปลี่ยนทีมก่อน เผื่อใครที่ติดตามไอ้ จีเซลของผมนะ จีเซลของผมนี่บวก8เรียบร้อยแล้วนะ ก็คือเต็มทุก2ฝั่งแล้ว เหลือแต่อัพ ออฟกราวนะ Valentine Day วันนี้เป็นวันที่กลุ่มอัศวินแกะขาว ทำกิจกรรมที่เต็มไปด้วยความลับเหรอ อ้าว มีชื่อผู้เล่นกับ จีเซล ด้วย แล้ว จีเซล มันทำอาหารเป็นเหรอ ผมขอดูสถานการณ์ไปก่อนแล้วกันมัน เอาเวและเมลิซ่ามา <laughs> เมลิซ่ามาทีไรเนี่ย ความชิบหายจะมาทุกที ชูริช็อกโก้ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ กีริช็อกโก้ อ๋อ กีริช็อกโก้ก็จะหมายถึงพวก ช็อกโกแลตแบบให้เพราะความเป็นเพื่อนน่ะ น่าจะ มีอะไรหรือเปล่าวะ นั่นไง เมลิซ่า เองสร้างปัญหาไว้ใช่ไหม ก็เลยโดนสองคนนี้ตามล่า นั่นไงให้ นี่คืออัศวินกลุ่มแกะขาวเหรอ แล้วก็มีเมลิซ่าด้วย แสดงว่าเราต้องจับกลุ่มเมลิซ่าสินะ เอาแบบนี้ละกัน ตายหมด เอาเหลืออีกตัวหนึ่ง
私についてきて。お菓子が欲しいの？いいわよ、あげるわ。くらえ。よく狙って。当然ですわ。
เหมือนขายช็อกโกแลตที่ไม่ได้คุณภาพหรือเปล่า เห็นมีคำว่าขายของ น่าจะใช่นะ เดี๋ยวผมค่อยไปแปลที่หลังแล้วกันนะ เมลิซ่าเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ เขาจะเก่งเรื่องการค้าขายนะครับ แล้วก็ ถ้าคุณ แลกของในช็อปประจำอ่ะ คุณจะเจอเขานะ แล้วก็มี ถ้าไปตามเนื้อเรื่อง ของภาคที่1เนี่ย เขาจะเป็นคนที่มีข้อมูลนะครับ แล้วก็ เป็นโรคชอบสมบัติเป็นอย่างมากนะ ก็คือเป็นนักล่าสมบัติชั้นดีเลย อ่ะ เรามาดู ของแรกกันก่อน แล้วค่อยไปดูอีเวนต์ ของแรกงวดนี้เขาจะมี symbol ของวาเลนไทน์ให้นะครับ ก็คือเราต้องไปลงด่านแล้วก็ได้ของอีเวนต์มา แล้วเอาของอีเวนต์ไปแลกนะครับ ซึ่งใบเนี้ยมันเริ่ม turn มา มันจะเพิ่ม damage ให้เรา ตอนนี้ 5% นะ แล้วก็ลด damage ให้อีก 5% นะครับ ก็ถือว่าดีนะ ถ้าบวกเต็ม 10 เนี่ย คิดว่าน่าจะ 15 นะครับ แล้วถ้าบวกเต็ม 10 แล้วอ่ะ มันจะมีผลเสริมมาก็คือระยะเวลา buff อ่ะ มันจะเพิ่มเป็น2 turn นะครับ ถ้าบวกไม่เต็มเนี่ย มันจะมีแค่ turn เดียวนะ ก็ควรแลกนะครับ ใบมันก็สวยด้วย แล้วก็มี อันนี้ไว้ up soul นะครับ symbol ประเภท soul มีตุ๊กตา limited อันนี้ผมควรต้องแลก เฮ้ยงวดนี้มันแจกเยอะดีจังวะ มีทั้ง 1 ชิ้นแล้วก็แยกอีก 4 ชิ้นเป็น 5 ก็เท่ากับว่าที่มันปรับปรุงก็ดีนะ เพราะปกติเองเนี่ย มันจะแลกแค่ชิ้นเดียวปะ น่าจะมีแค่ชิ้นเดียว ถือว่าโอเค แล้วก็มี symbol นี่ด้วย symbol กาชานะ symbol กาชา ticket นะครับ ก็มาไปสุ่มได้นะ แล้วก็มี ตั๋วการันตี 5 ดาว 10% นะครับ แล้วก็ตั๋วการันตี 5 ดาวธาตุน้ำ 10% อันนี้ตั๋วเข้า dungeon วัตถุดิบ แล้วก็มีตั๋วแรปปี้ แล้วก็คัมภีร์ไว้ลง dungeon หัวใจนะ อันนี้ก็หิน up skill ลูกอมเพิ่มเลเวลของตัวละคร เอ้ยไม่ใช่ตัวละคร สัตว์เลี้ยง อาหารเพิ่มเวลสัตว์เลี้ยง stamina ควรแลกนะครับ ส่วนที่เหลือก็ แล้วแต่นะ แต่ผมแลกไออย่างที่ผมพูดไปแหละ ถือว่าโอเคนะ ได้ 5 ชิ้นเลยต่อ 1 อีเวนต์ แล้วถ้าครึ่งหลังเนี่ย มันจะมี แลกตุ๊กตาลุงเนี่ย ผมก็ยอมฟาร์มนะ เราไปดูอีเวนต์ดีกว่า ถ้าอีเวนต์เนี่ย มันน่าจะมี 3 ด่าน 4 ด่านเหมือนเดิมมั้ง แล้วก็จะมีไอ้ challenge ป่ะ น่าจะมี เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะ ไอ้วาเลนไทน์ระดับง่ายเนี่ย มันต้องไม่มีคนตายนะครับ แล้วก็ผ่านภายใน 15 turn ใช้ตัวละครธาตุน้ำอย่างน้อย 2 ตัวนะครับ ตัวละครธาตุน้ำ2ตัวเหรอ โอเค เราผ่านเงื่อนไข ลุยเลย เรามี แอสเทีย EX แล้วก็โคโคลอสนะ เป็นธาตุน้ำพอดี 3 wave เลยเหรอวะ น่าจะตายอ่ะ
ぶち込みます。楽しい夜を始めましょう。
ไม่ต้อง buff ก็ได้มั้ง มา
私についてきて。
くらえ。よく狙って。これで決める。打ち込みます。任務完了。次は何を倒せばいいでしょうか。
มันมีบอกให้ใช้ทำให้ตายเปล่าวะ ลืมดู ไม่มี โอเค แต่จริงๆ อยากให้มันมี boost item event นะ เมื่อก่อนถ้าภาคหนึ่งเนี่ย มันจะมีการใช้ตัวละครในตู้กาชาเนี่ยแหละ แบบสมมุติเรามีฟารี่วาเลนไทน์เราก็ไป boost item ได้ แต่นี่ไม่มีบอกนะ ไม่มีบอกว่ามันได้ boost หรือเปล่านะครับ จริงๆก็ไปดูยืมเพื่อนก็ได้นะ ว่ามันมีขึ้นไหม ระดับกลางเนี่ย ต้องใช้ทำให้ตายอย่างน้อย1ครั้งนะครับ แล้วก็มีธาตุน้ำ2ตัว ต้องไม่มีคนตายนะครับ ธาตุน้ำมีคนสุ่มได้ยัง ยังไม่มีนะ ไม่เป็นไร
打ち込みます。楽しい夜を始めましょう。これで決める。私についてきて。お菓子が欲しいの？いいわよ、あげるわ。邪魔するんなら容赦はしない。これで終わりだ。駆け上がれ。打ち込みます。任務完了。次は何を倒せばいいでしょうか。
อันนี้ก็เป็นด่านระดับ ยากแล้ว ก็จะเป็น เคลียร์ภายใน 12 turn นะ แล้วก็ต้องสลับทีมด้วย ต้องไม่มีคนตายนะครับ ถ้าสลับทีมด้วยแล้วก็ เดี๋ยวสลับไปเลยก็ได้นะ จริงๆผมอยากได้ซิมโบเจสปาชุดว่ายน้ำมากเลยนะ มันเป็นใบที่เพิ่มเกรดสลับได้ทั้ง2จุดนะครับ แต่นั่นแหละ มันต้องรออีเวนต์ว่ายน้ำเท่านั้นนะถึงจะได้นะ ถึงตอนนี้มันจะเพิ่มตู้ special มา โอกาสได้มันก็ยากอยู่ดี เดี๋ยวรออีเวนต์ว่ายน้ำทีเดียวแล้วกัน เฮ้ย ต้องสลับทีมนี่หว่า แต่ซิมโบไม่ทำงานแฮะ ไม่เป็นไร
打ち込みます。私についてきて。お菓子が欲しいの？いいわよ、あげるわ。くらえ。よく狙って。
สลับทีม
変わりましょう。
楽しんでますか？
力とはこう扱うのです。
ライブ開始です。
いいだろう。目に焼き付けておけ。私がついていますわ。
さあ、テンション上げて。
ข้ามเลยแล้วกัน
応援感謝です。
それでいい。
โอ้ ธาตุน้ำเหรอ ยังใช้ไม่ได้ งั้น นี้
もっともっと熱く。
力とはこう扱うのです。
ここまでおいでっと。楽しんでますか？ Are you ready?
蹂躙の時間だ。命を惜しむな。
楽しんでますか？
力とはこう扱うのです。
大歓声ですね。
เอาล่ะ เรามาดูนี้มันจะมีด่านยากสุดไหม มีด่านยากสุดจริงๆด้วยนะ ด่านยากสุดเนี่ย ต้องใช้ถ้าไม่ตายอย่างน้อย2ครั้ง แล้วก็จบภายใน10เทิร์น ต้องไม่มีคนตายนะครับ ก็ไม่น่ายากเท่าไหร่ ดูเหมือนผมจะเจอ โบนัสนะเนี่ย เพราะว่ามีแรปปี้เนี่ยมันเป็นโบนัสนะครับ
打ち込みます。
เผื่อใครไม่เคยเห็นในเกม IDOLA มาก่อนเนี่ย เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะ ไอ้แรปปี้สีชมพูเนี่ยคือเลิฟแรปปี้นะครับ ก็อย่างที่ผมเคยอธิบายไปว่าแรปปี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพ ตามเทศกาลนะ แต่ถ้าคนที่เล่นเกม Phantasy Star Online 2 มาจะคุ้นเคยมากนะครับ ไอ้แรปปี้พวกเนี้ย
発射用意当てます。
เออว่ะ ต้องใช้ทำให้ตาย2ครั้งปะ
エレメンタルブラスト、死力を決める。
ข้ามไปเลยแล้วกัน
邪魔するんなら。終わったな。怪我してないか？
โอเค ก็จะประมาณนี้นะ เรามาดูว่ามี challenge ไหม 300 เพชร มีไหม มีจริงๆด้วยนะ ต้องไม่มีคนตายนะ แล้วก็ชนะภายใน10 turn 1คนต้องทำ damage ให้ถึง 30,000 ขึ้นไปเหรอ มันเป็นด่านของใครล่ะเนี่ย มีธาตุน้ำ แล้วก็ธาตุไฟ ก็ใช้ EO นี่แหละลุย น่าจะได้อยู่ โอ้ เป็นฟารี่วาเลนไทน์นะ แล้วก็มีคัวเอนะครับ แล้วก็มีคูล่านะ ฟารี่มัน spam debuff ได้ เอ้สถานะได้ คัวเอทำไมตายก็น่ากลัวนะ มันลาม buff ได้ด้วย ส่วนคูล่าเนี่ย ถ้าแยกล่างก็ชิบหายนะครับ ยังไม่ลาม buff แล้วกัน ลุยทางนี้ไปก่อน
ラッピングしました。
体が熱いな。
ทำไมเสียงฟารี่มันดังจังวะ บัฟเหรอ
私についてきて。
ตกใจหมดเลย
この程度。
เฮ้ย
この程度。
お菓子が
เสียงฟารี่ดังมากเลย
あげるわ。
ว่าผมก็ตกใจตอนแนะนำตัวเองอะ แล้วเสียงฟารี่ดังมาก นั่นน่ะ ผมว่ามันเป็นบั๊กนะครับ <laughs> เรามาลุยกันต่อ ถ้าไม่ตาย
決める。
แล้วก็ มันจะรับ มันไม่มีบัฟอะ ดูทั้งนี้ไปก่อนแล้วกัน
一緒に溶けよう。
อุ้ย
邪魔するんなら容赦はしない。これで終わりだ。
ตายไหม
こんなところで。
発射用意当てます。
ไม่เข้าวะ
楽しみましょう。おお、
ตาหน้าเนี่ยมันจะใช้ถ้าไม่ตายนะ
死力を尽くして。
เราใช้ได้ก่อนไหมฮะ
一気に蹴り込む。エンド・オブ・ブレイズ。
ตอนแรกผมคิดไปเองว่าเสียงฟารี่วาเลนไทน์มันดังผิดปกติ ไม่ได้คิดไปเองแล้วล่ะ ได้ยินมาตั้งเมื่อกี้เนี่ยตกใจหมดเลย ก็ตอนแรกคิดว่า เอ๊ะ เราเพิ่มเสียงเยอะไปเปล่า ไม่ใช่นะครับ เราครบหมดทุกอย่างนะครับ ก็ถ้าเราเล่นตามเงื่อนไขเนี่ย เราก็ได้เพชรประมาณเท่าไหร่แล้ววะ เดี๋ยวนับก่อน ด่านละ100เพชร 4 ด่าน 400 แล้วก็มี challenge อีก challenge ก็ให้อีก 300 แล้วก็เป็น 700 แล้วอะ แล้วก็เล่นเนื้อเรื่องอีกหน่อยก็คงจะได้เกือบ1,000เพชร ตีอย่างนี้แล้วกันประมาณ1,000เพชรนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปเล่นอีเวนต์นอกรอบแล้วกันนะ
今回の作戦は
แล้วก็จะมีเนื้อเรื่องของฟารี่ให้เก็บด้วยนะ สำหรับใครที่มีฟารี่วาเลนไทน์เนี่ย แล้วฟาร์มหัวใจคุณก็จะได้เพชรเพิ่มไปอีกนะครับ ก็น่าจะหมดแล้วมั้ง เดี๋ยวผมไปดูรายละเอียดแป๊บหนึ่งนะครับ
込めて、これを。
ไหนดูซิ ตอนนี้มีแค่นี้นะครับ ก็คืออีเวนต์ วาเลนไทน์แล้วก็ตู้กาชา ฟารี่วาเลนไทน์นะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในอีเวนต์ครึ่งหลังแล้วกันนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ